อีกหนึ่งเรื่องที่ผมบอกกับคุณผู้ชมไปเราติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับที่มีการตรวจสอบพบว่าหงทองได้อ้างนะครับว่ามีลูกค้าคนหนึ่งมาซื้อสลากออนไลน์แล้วก็ถูกรางวัลที่1ถึง4ใบนะครับต่อมาทราบว่าเขาเป็นเจ้าของร้านเพชรชื่อว่าเพชรพันปีชื่อแบบนี้จริงๆนะคุณผู้ชมครับ ถูกทั้งหมด24ล้านแต่วันนี้ความลับทั้งหมดเนี่ยความจริงทั้งหมดเนี่ยมันถูกคายออกมาแล้วเพราะสังคมเนี่ยกดดันแล้วก็ตรวจสอบอย่างหนักหน่วงนะครับแล้วก็ไม่ใช่24ล้านทิปด้วยนะฮะมันคือทิพรสนะครับเพราะมีการวางแผนกันอย่างมโหฬารเลยสร้างละครตบตาพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ คนที่ออกมายอมรับก็ไม่ใช่ใครล่ะครับก็จัดว่าเป็นตัวการหลักได้หรือไม่นั่นก็คือดร.เพชรพันปีอภิมหาโชคไพศาลนะครับออกมาพูดถึงหวย24ล้านบาทเป็นเรื่องทิพรสหลากหลายรสชาติหลากหลายตัวละครไม่ได้ถูกหวยไม่มีจริงอ่ะมีการทำกันเป็นทีมทุกคนได้รับผลประโยชน์นะครับมีตัวละครที่เกี่ยวข้องหนึ่งละก็คือเพชรพันปีสองก็คือนางสาวลินลดาที่ถูกระบุว่าเป็นหมอดูก่อนหน้านี้ลินลดาก็โผล่ออกมาบอกว่าเอ้ยไม่รู้เรื่องเหมือนกันประหนึ่งว่าตกบันไดตกกระไดพลอยโจรนะครับอีกคนหนึ่งก็คือใคร
อภิมหาโชค
บิ๊กเอ็มนะที่บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการยังเด็กอยู่นะวันนี้โดนแฉว่าวางแผนร่วมกันหมดนะครับและอีกคนหนึ่งที่ถูกพาดพิงก็คือ CEO V จากหงทองลอตเตอรี่คุณผู้ชมครับ นี่จริงเหรอครับไอ้ที่อ้างว่าถูกหวยกันขนาดนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีลอตเตอรี่อยู่จริงแล้วไอ้ลอตเตอรี่ที่เอามาโชว์ในวันแถลงข่าวเนี่ยของจริงหรือของปลอม แล้วถ้าทำแบบนี้จะถูกดำเนินคดีด้วยหรือไม่ ปรากฏว่าเราไปตรวจสอบในเพจของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลซึ่งมีประเด็นนะฮะฟ้องร้องกันอยู่กับหงทองลอตเตอรี่ เขาก็ไปเอาคลิปของเพชรพันปีเนี่ยคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้ไหมคลิปนี้คืออะไรคือคลิปนี้เนี่ยนะฮะวันนั้นเขาเหมือนกับจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ตอนที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำลังประกาศรางวัลที่1โอ้ยทำเป็นเหมือนกับว่าไอ้ลุ้นตัวที่1ตัวที่2ไปจนถึงตัวที่6และกรี๊ดออกมาว่าฉันเนี่ยถูกหวยรางวัลที่1 4ใบ24ล้านบาทนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยออกมารับสารภาพคายความจริงออกมาว่าจัดฉากทั้งนั้นเลยโหยิ่งกว่าดาราออสการ์อีกนะคุณผู้ชมลองไปดูคลิปสิ
อะไรอ่ะ
484669
อาจจะมีคนร่วมถูกเลยนะ
484
อะไรนะ
6
484669
ทีมงานเช็คให้สักครู่นะคะ
มีใครถูกรางวัลที่หนึ่งกับคุณโอ๊ต
ที่สามที่สี่ที่ห้า
หรือเปล่า
คุณทีมอะไรพี่โอ๊ตให้
รางวัล รางวัล รองค่ะ
ถูกกี่ใบคะ เดี๋ยวถูกสามตัวหรือถูก
เฮ้ยจะบอกว่าใจเต้นแรงมากใจเต้นแรงมาก
การอ่านผ่านผลการออกรางวัลงวด
โอ้โหคุณผู้ชมครับวูว่าวูว่าแหกปากขนาดนั้นเนี่ยนะครับ ตัวเองเนี่ยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่แม้แต่เลขตัวเดียวนะครับแล้วก็บอกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแต่วันนี้ยอมรับสารภาพแล้วคุณผู้ชมครับเท่านั้นไม่พอนวัดอิสระไกรศีลไปได้คลิปเสียงคลิปหนึ่ง ลักษณะเหมือนกับเป็นการ อัดคลิปเอาไว้อะนะเหมือนกับเป็นการบันทึกเสียงเอาไว้ แล้วอ้างว่าเป็นการสนทนาวางแผนครับ ว่าวางแผนเพื่อให้ตัวเองได้ผลประโยชน์จากละครที่สร้างขึ้นนี้อย่างไรลองไปดูเสียงที่สนทนาแต่อันนี้แอบบันทึกเอาไว้นะฮะลองฟังดูสิครับ
เราจะไปหงทองวันที่เท่าไหร่นะคะ
ไปวันที่29 พี่ไม่ได้ไลฟ์นะพี่ไม่ได้ไลฟ์นะ
แล้ว
คือพี่ไปคุยกับเขาแล้วก็ไปคุยกับเอลินน่ะ แล้วก็ไปให้กำลังใจเอลินเอลินมันจะไลฟ์ไงมันจะแล้วคราวนี้โปรเจกต์ของเราก็คือเดี๋ยวเราจะมีอะไรสักอย่างแล้วก็แจกลอตเตอรี่เดี๋ยวจะให้เอลินมันถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยไง
คุณลิน
เพื่อที่
แล้วบิ๊กเอ็มอะคะ
บิ๊กเอ็มก็ถูกด้วย2ใบลินก็ถูก2ใบก็คือมันก็จะได้เป็นเพจเราว่าเพจเราอะแจกแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเราจะได้ลงข่าวอีจันไงว่าโอ้โหโชคปังแจกลูกค้าแล้วลูกค้าถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โหยิ่งปังเข้าไปใหญ่เลย
หรอ
โอ้โหคุณผู้ชมครับที่นี่เป็นเสียงการสนทนาของทิพรสตามที่ว่านี้จริงๆเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีความรู้สึกละอายเลยนะครับที่จะทำของเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อเพราะต้องการสร้างกระแสและให้ธุรกิจของตนเอง ได้รับผลประโยชน์จากละครเหล่านี้ที่สร้างขึ้นมาคุณผู้ชมครับจนกระทั่งล่าสุดน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์จากกองสลากพลัสซึ่งเขาก็มีประเด็นกับ CEOV นะฮะออกมาโพสต์นี่เลยคุณผู้ชมเขาหมายความว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกว่าเอ้าถ้ามันเป็นรางวัลที่หนึ่งทิพรสแบบนี้แล้วการที่หงทองประกาศรูปนี้ออกมาว่าแพลตฟอร์มของตนเองถูกรางวัลที่หนึ่ง เลขสลาก 484669 จำนวน4ใบมูลค่า24ล้านบาทมันก็เป็นเรื่องโกหกเหมือนกัน ก็เป็นหนึ่งในขั้นตอนทิพรสเนี่ยใช่หรือไม่ แล้วถ้าไม่มีคนถูกจากหงทอง24ล้านจริงแล้วเอามาอวดอ้างโฆษณาโม้เกินจริงแบบนี้ เข้าข่ายผิดพรบคอม แล้วหลอกลวงพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือไม่ จนณวัฒน์ก็ออกมาซ้ำเลยฮะบอกว่าพวกหลอกลวงอย่าเพิ่งแยกกันนะ อย่าเพิ่งแยกกันนะเพราะยังไงก็ต้องจูงมือกันไปให้การอยู่แล้วได้ดังสมใจกันทุกคนอย่างแน่นอนครับก็คือ ต้องไปให้การให้ปากคำในฐานะผู้ต้องหาและวันหนึ่งจะเป็นจำเลยและจะถึงขนาดติดคุกติดตารางจะอ้างว่ายังเด็กอ่ะคุณผู้ชมฟังดีนะจะอ้างว่าเด็ก จะอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ย ได้ไหมเพราะถ้าฟังจากคลิปเสียงที่บันทึกเอาไว้ได้เนี่ยโอ้โหพูดคุยใช้สติปัญญาใช้ความรู้ความสามารถวางแผนบงการกันเนี่ยนะครับ ยิ่งกว่าแผนการยิ่งกว่าขบวนการซะด้วยซ้ำไปนะครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้พูดถึงเพชรพันปีวันนี้มีกลุ่มผู้เสียหายซึ่งเป็นอดีตลูกค้านะครับที่เคยไปซื้อของขลังแก้วแหวนเงินทองอะไรต่างๆรู้ความจริงอีกอย่างหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอกหรือเปล่าคุณผู้ชมครับก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับเดินทางไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อผู้บังคับการปคบ.ให้เอาผิดทางกฎหมายกับร้านเพชรพันปีกรณีซื้อเพชรและเครื่องรางของขลังแล้วได้สินค้าไม่ตรงตามที่โฆษณาเอาไว้มีทั้งของปลอมของไม่มีคุณภาพความเสียหายโอ้โหหลายสิบล้านบาทนะครับทนายรณรงค์บอกว่าพาผู้เสียหายที่เคยซื้อเพชรของขลังอัญมณีทั้งหลายจากร้านของเพชรพันปีมาร้องทุกข์กล่าวโทษกับกองบังคับการกองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคในเรื่องของสินค้าและก็สรรพคุณที่ไม่ตรงตามโฆษณามูลค่าความเสียหายรวมกันเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า30 ล้านคุณเพชรพันปีชี้แจงเรื่องนี้แบบนี้นะฮะฟังดูแล้วเนี่ยอันนี้จะทิพรสอีกหรือเปล่าคุณผู้ชมครับบอกว่าหลายอย่างที่ขายไปมันเป็นเทคนิคการขาย คุณผู้ชมครับเทคนิคการขาย ผมฟังยังอึ้งเลยนะคุณผู้ชมฟังดีๆนะอันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการขายหรือว่าหลอกลวงผู้บริโภคอะ ตั้งคำถามนะ กรณีที่มีการกล่าวหาว่าแหวนนพเก้าที่นำมาขายไม่ตรงกับมาตรฐาน เพชรพันปียืนยันว่าเป็นพลอยแท้ทั้งหมดยอมรับว่าพลอยบางชิ้นซื้อมาจากแพลตฟอร์มออนไลน์จริง ซึ่งพลอยที่ทำแหวนนพเก้าเป็นพลอยเนื้ออ่อนเวลาฝังไม่มีหนามเตยทำให้พลอยแตกโดนความร้อนไม่ได้จึงเปลี่ยนเป็นพลอย man-made เหมือนของธรรมชาติทุกประการส่วนมาตรฐานของทองคำที่ใช้ทุกโพสต์ที่ประกาศขายไม่ได้บอกว่าเป็นทอง 18K นะครับบอกแค่ว่าเป็นทองแท้หากสินค้าชิ้นไหนใช้ทอง 18K ก็จะบอกว่า 18K หากชิ้นไหนใช้ทอง 9K จะบอกเพียงว่าเป็นทองคำแท้ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงลูกค้าเป็นเทคนิคการขายหากลูกค้าไม่พอใจก็สามารถนำมาขายคืนที่ร้านได้ในราคาที่ซื้อไปเต็มจำนวนร้านยินดีรับผิดชอบนะฮะ โอ้โห วงการสมัยนี้ทำมาหากินทำไมใจร้ายกับประชาชนทำไมใจร้ายกับชาวบ้าน ได้ถึงขนาดนี้ครับเพียงเพราะหวังว่าจะทำประโยชน์ทางธุรกิจแล้วก็ร่ำรวยเป็นเงินมหาศาลแต่จะสร้างละครโกหกคนทั้งประเทศ ก็ทำได้ง่ายๆเลยอย่างนี้เหรอโอ้โหอึ้งไหมคุณผู้ชมครับ